คือเขาบอกว่าเป็นเนื้อไก่ แล้วข้างในเนื้อไก่อ่ะ มันก็จะมีเป็นเกี๊ยวซ่าข้างใน Welcome ぬちまる
ぬちまる。
ฮัลโหลทุกคนวันนี้จะพามารีวิวอาหารโอกินาวากันนะคะ มาดูว่าอาหารเมืองโอกินาวาเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากอาหารญี่ปุ่นทั่วไปบ้าง นี่ก็คือหน้าร้านนะคะ ชื่อว่าอะไรอ่ะ อ่านยากมากเลยอ่ะ แต่ว่าอยู่ที่ Aqua City Odaiba ชื่อว่าร้านไฮบานะเหรอไฮบานะ
オリオンビールだ。
โอกินาวาเดียวดีこんにちは。
あ、そうなんですね。カウンターだって。いいよね。
あ、はい、いいです。เมนูส่วนใหญ่ก็คือจะมีแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคน
はい。
日本語ばっかりだねก็อ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้าง แต่จริงๆเราสามารถที่จะสแกน QR code เพื่อที่จะสั่งอาหารในผ่านโทรศัพท์ได้นะ ทีนี้ก็ต้องให้คุณสามีเลือกแล้วว่า อาหารโอกินาวากับอาหารญี่ปุ่นปกติเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ
ソース食べたいな。本当。これ食べる。
อันนี้ก็คือน่ากินมาก
唐揚げも食べたいな。
อืม
美味しい。
อืม
うん、うまい。
อืม
どう？
อืมเต้าหู้นุ่มมาก
違う？
แล้วมันมีความแบบว่าขิงอะเขาบดมาแบบว่าละเอียดมาก พอกินเข้าไปแล้วมันเข้ากับเต้าหู้มากๆเลยลูก อืม มันอร่อยมากเลยอะ ให้ดูความแบบ แต่รู้สึกว่าตัวสาหร่ายพวงองุ่นอะมันมีความแบบว่า เส้นเล็กเนาะเส้นเล็กกว่าที่ไทยอะ ลูกเล็ก กว่าแต่แบบน่าทาน
ガブってきたね。なんかタイのやつに似てるよね。ね、なんか似てるね。プリック入ってるもん。
かっこいいな人。น้ำจิ้มมีความคล้ายน้ำจิ้มไก่ไทยมากเลย
あ、本当。
เออมันหวานๆแล้วก็เผ็ดๆอ่ะ
私も食べたい。
เหมือนกินไก่ทอดอะ เหมือนกินไก่ทอดที่ไทยอ่ะ
本当。あ、本当だ。
<laughs> แต่ว่าแป้งอ่ะแป้งอร่อยนะ
うん。てか、パンペンしか食べてない。
<laughs>
本当はタイだね。
อืม น้ำจิ้มเหมือนกินไก่ย่างห้าดาวอ่ะ
そう。
<laughs> เจออาหารไทยไหม ไก่แบบ โหเนื้อแบบฉ่ำมาก แฟนบอกว่า
え
อ๋อ そうだ
まあ、餃子だって書いてきたから。ムサプだ。
อืม
餃子だね。
เขาใส่หมูสับด้วยเหรอ
うん。だと、一応餃子だからね。
วุ้นเส้นด้วยนะ วุ้นเส้นเหรอ
うん、全部。
มีไก่ด้วยเหรอ
外、だから手羽先の中に餃子が入ってる。
เอ้ยすごい ทุกคน ดูเนื้อข้างใน คือเขาบอกว่าเป็นเนื้อไก่ แล้วข้างในเนื้อไก่อ่ะมันก็จะมีเป็นเกี๊ยวซ่าข้างใน มีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็หมูสับ ไม่น่าอร่อยมากฉ่ำมาก และอีกเมนูหนึ่งที่มาก็คือเป็น คาราเกะค่ะ ฉ่ำๆเป็นไก่คาราเกะจากจังหวัดโอกินาวา มาดูดิรสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะต่างกับอาหาร
なんだっけ、シークワーサーだって。
หึ
だからマナオのグリーンのすんじゃない？
あ、本当？
うん。
เอ๊ะเป็นคาราเกะที่มีกลิ่นมะนาว
マナオ沖縄。
โอกินาวาด้วยนะ
うん。うん。
อืม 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 มีกลิ่นมะนาว
あ、本当。
มีกลิ่นมะนาวแบบชัดมาก แล้วก็ความเข้มข้นของตัวไก่คาราเกะคือมันดีงาม พอจิ้มกับตัว มายองเนสก็คือดีมากทุกคนอร่อย มาลองกินโชจูอาโอโมริ
เป็น
จากโอกินาวา
ลาเขา
อ๋อเป็นอารมณ์คล้ายๆเหล้าขาวเหรอ
เขาลาเอ๊ะลาเขา
อืม รสชาติแบบเข้มมาก อารมณ์เหมือนกินเหล้าขาวยังไงอย่างนั้นเลย แต่เหล้าขาวอะมันจะแรงกว่าเพราะว่ากินเพียวใช่ไหม แต่พอผสมกับตัว อันนี้เขาผสมอะไรอะน้ำอ้าวผสมกับน้ำเองเหรอ
น้
แต่มันก็ยังแบบว่าเข้มข้นอยู่นะ มันให้ความรู้สึก เอาจริงๆนะ คือนุชอะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโชจูเท่าไหร่ เพราะว่าโชจูอะมันมีรสชาติแบบขมมากๆ แต่ว่าของโอกินาวามันจะไม่ได้แบบขมขนาดนั้นน่ะ มันจะขมแบบน้อยอะแต่ว่าทำให้แบบเราดื่มง่าย อืม มาแล้วที่เราสั่งมาก็คือเป็นเกี๊ยวซ่า ฉ่ำๆไปไหนมาไหนก็ต้องไม่ขาดเกี๊ยวซ่าอยู่ดี เขาบอกว่าเป็นหมูสับของแบรนด์อากู ซึ่งเป็นหมูที่แบบว่าเป็นชั้นนำของจังหวัดโอกินาวาเลย ซึ่งเอามาเป็นส่วนผสมที่สำคัญของเกี๊ยวซ่า ที่โอกินาวาอย่างนี้นะทุกคนแบบดีมากอะ ดูดิ นี่เห็นไหมมันความฉ่ำไหมคือจริงๆคือถ้าเกิดว่าเกี๊ยวซ่ากินให้มันอร่อยมันต้องฉ่ำแบบนี้มันถึงจะอร่อย อืม อืม อื้อฮือ อร่อยกว่าที่ไปกินที่โทจิกิอีกอะ
ำあ、本当にこんなに
ชอบกินเลย
こんなに美味しい。しかも、ヌーバイトで。うんちゃんだけ3倍ぐらい食べる。
อืม อร่อยมาก
ええ、すごい。
やばいから全部美味しいじゃん
ね。
เป็นการรีวิวที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่เสียเปล่าเลย มันอร่อยทุกอย่างจริง ทุกคนถามว่าเราอิ่มไหม เราไม่อิ่ม เราสั่งมาอีกแล้ว เราสั่งเป็นน้ำแฮมมา น้ำแฮมก็คือแบบน่ากิน ดูดิ น้ำแฮมมาพร้อมกับสลัดด้านล่างนะคะ น่ากินเวอร์ อืม อืม อื้อฮืออันนี้ก็อร่อย
いや。
นุ่มมาก เนื้อหมูตุ๋นกำลังดี มีความนุ่ม มีความนุ่มเด้งไปในตัวทุกคน ไม่รู้ว่าเขาตุ๋นนานแค่ไหน แต่ว่ามีความแบบว่ามันอร่อยอะ มันเข้ากันหมดเลยอะ ร้านนี้คืออร่อยทุกอย่างอะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย พอรู้ว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่แบบว่านุชบอกว่าอร่อยทุกอย่าง แล้วคุณสามีเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ลองเมนูนี้ เดี๋ยวให้ดู เป็นเมนูแอลกอฮอล์ของอันนี้ ซึ่งมันมีส่วนผสมของผักมะระเว้ยทุกคน แล้วนุชอะเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผักมะระเพราะว่ามันมีความขม ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะ แต่ว่ามันขมเกินไปอะที่ไทยอะพอกินได้นะ กับพวกก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาที่ญี่ปุ่นที่คุณแม่เคยทำอาหารให้กินอะ มันขมมากเว้ย ก็เลยปักใจเชื่อว่า มะระที่ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะขมกว่าที่ไทยแบบหลายเท่าอะ ก็เลยแบบไม่อยากกิน แล้วนี่ก็รบเร้าอยากให้กิน แอลกอฮอล์ที่มีส่วนผสม คืออะไร
สีทอง
โอ้โฮ
No.1 นะ9คนด้วย
9,000 คน
9,000คน ด้วย
โอ้โฮ
神奈川
พยายามโน้มน้าวสุดว่าแบบเออให้ลองกิน ก็คนมันไม่ชอบกินอะเออผ่านมาหลายปี
2011
เขาบอกว่าสถิติที่ให้ดูเมื่อกี้คือมีการแบบว่าทำสถิติไว้ตั้งแต่ว่าปี 2011 อะ กี่ปีแล้วอะ13 ปีมั้ง
まだ私無理
ยังเชื่อได้ไหมข้อมูล เราทานเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือแบบร้านนี้คือดีฉ่ำอะอร่อยมาก ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรแต่รู้ว่ามาจากโอกินาวา ใครอ่านไหนอ่านไม่ออกแล้วออกเสียงไม่ถูกด้วย รู้แค่ว่าเป็นโอกินาวะอยู่เดลดีนะคะ จะอยู่ที่ตึก Aqua City Odaiba นะ อยู่ชั้น1พอเดินเข้ามาโซนอาหารที่มีร้านอิซากายะเยอะๆเนี่ยก็จะมาเจอตรงนี้คือเดินเข้ามาใช่เปล่าแล้วก็มันจะอยู่ตรงแบบ เขาเรียกอะไรอะตรงหัวมุมตรงนี้พอดีเป๊ะเลย ก็คือแบบร้านดีอร่อยแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่แพงด้วยนะ คืออร่อยในที่นี้คือหมายถึงว่าถูกปากคนไทยเนี่ยเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็มีความคล้ายอาหารไทยอยู่บ้างเหมือนกันอย่างเช่นแบบน้ำจิ้มไก่ที่เราบอกไปเมื่อกี้คือแบบมันเหมือนมากแล้วก็ เมนูสุดท้ายที่เรากินเนี่ยมันมีความแบบคล้ายพวกแบบข้าวขาหมูอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบว่ามันถูกปากมากๆสำหรับนุชเองนะแต่ว่าสำหรับใครอยากลองทานก็มาได้นะคะถ้าใครมา Odaiba แล้วกันเนาะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะในการรีวิวในครั้งนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปรีวิวที่ร้านไหนหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะยังไงก็ขอกำลังใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้นุชด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย